สวัสดีครับ sahayhnan The Holster นะครับ วันนี้แนะนำซองปืนของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่เป็นสีดำนะครับ ซ้ายมือ อันนี้ลูกค้าถนัดมือซ้ายนะครับ ลูกค้าถนัดมือซ้ายสั่งตัดมานะครับ ดูด้านนอกนะครับ เรากดเป็นรอยของปืนนะครับ ตามพิมพ์แบบตัวปืนเลยนะครับ เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้พกในพกในนะครับ ขออนุญาตครับ ถอดตัวปืนให้ดูนะครับ ด้านในเป็นซับในหนังแกะสีแดงนะครับ ซับในหนังแกะสีแดง ด้านนอกเป็นหนังพอกฝาดนะครับ หนา สองจุดห้าถึงสาม มิล ฟังเสียงดูนะครับ ซองไม่อ่อนยวบยาบนะครับ เป็นซองอยู่ทรงกับตัวปืนนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ แปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างนะครับ อ่า ตรงนี้ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ sahayhnan The Holster ครับ ซองปืนหนัง